เดี๋ยวเรามาดู สาเหตุหลักที่รุ่นนี้สตาร์ทไม่ติดครับ ห้าศูนย์เจ็ดห้า อี บิดกุญแจแล้วไดสตาร์ทไม่ทำงาน เรามาดูกันครับว่ามีอะไรกันบ้างที่ทำให้ไอ้ตัวเนี้ย บิดกุญแจแล้ว ไดสตาร์ทไม่ทำงานมาดูกันครับ อันดับแรกครับ ดู control พี ที โอ ครับ ตัวนี้เข้าใช้งานไว้เนี่ย มันจะมีเซ็นเซอร์ครับ ถ้าอยู่อย่างนี้สตาร์ทไม่ติดแน่นอนครับ ต้องดึงกลับคืนครับ ปิดให้สนิทครับ ถึงจะสตาร์ทติด บิดกุญแจขึ้นมามีไฟอย่างนี้ขึ้นมาแสดงว่า พี ที โอ เข้าใช้งานไว้ครับ ต่อมาครับ เกียร์ต้องว่างครับ หรือต้องอยู่ในสถานะเบรกมือครับ ถ้าเกียร์เข้าไว้นะครับ อย่างเงี้ย สตาร์ทไม่ติดครับ อย่างนี้ก็สตาร์ทไม่ติดครับ เกียร์ต้องว่างครับ ถึงจะสตาร์ทติด บิดกุญแจขึ้นมาแล้วมีตัว P อยู่ข้างล่างเกจวัดน้ำมันนะครับ แสดงว่ารถอยู่ในสถานะเบรกมือครับ สตาร์ทติดได้ครับอย่างนี้ แต่ถ้ายังสตาร์ทไม่ติดมีอยู่สองจุดหลักๆครับ เปิดกล่องฟิวส์ขึ้นมาครับ ไอ้ตัวนี้นะครับ รีเลย์เกียร์ว่างครับ แล้วก็ตัวนี้ครับ ฟิวส์ สวิตช์กุญแจ นะครับ ลองดูนะครับอ่ะผมถอดรีเลย์เกียร์ว่างออกมาสตาร์ทครับ ไม่ติดครับอ่า ใส่รีเลย์ใส่รีเลย์เกียร์ว่างเข้าไปนะครับ ดึงฟิวส์ สวิตช์ออกมา ไม่ติดเหมือนกันครับอ่านี่ครับ ระบบไฟของเขาก็จะมีอยู่ไม่กี่จุดนี่แหละครับ ที่ทำให้ชุดไดสตาร์ทไม่ทำงานครับ ลองบิดกุญแจครับ ทุกอย่างสมบูรณ์เรียบร้อยแล้ว ลองบิดกุญแจดู สตาร์ทติดแล้วครับ นี่แหละครับ สาเหตุของการสตาร์ทไม่ติดในรุ่น ห้าศูนย์เจ็ดห้า อี นะครับ สตาร์ทไม่ติดในกรณีนี้ก็คือไดสตาร์ทไม่หมุนนะครับ